ไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกับคุณแม่กับน้องเกลอีกแล้วนะคะตอนนี้
พบกับคุณแม่ดับแก้ว
โอเคค่ะ แม่พูดผิดนะคะ ต้องพบกับคุณแม่และน้องเกลอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ น้องเกลกำลังจะพาเพื่อนๆไปไหนคะ
พูดจากดีว่าแล้วเราไปหัวหินค่ะ
ใช่แล้วครั้งที่แล้วนะคะ ที่น้องเกลบอกว่าพอจากดรีมเวิลด์แล้วเราก็จะไปที่หัวหิน ซึ่งตอนนี้นะคะ เราก็กำลังออกเดินทางไปหัวหินกันค่ะ แล้ววันนี้น้องเกลจะไปเช็คอินที่โรงแรมอะไร
โนเทล
ใช่แล้วแล้ววันนี้สมาชิกมีใครบ้างคะ
มีคุณพ่อ เอ้ยไม่มีน้องเกลคนแรกเลย
อ่าฮะ
มีพ่อมีคุณพ่อ มีคุณแม
อ่าฮ่ะ
ตะเกียน้องเกลคนแรกเลย
ใช่ วันนี้ไม่มีคุณย่าและคุณยายนะคะ เพราะว่าวันนี้จะเป็นทริปของเพื่อนๆนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมีเซอร์ไพรส์วันเกิดด้วย ให้ใคร
เอ็กเซล
Excel กับใคร
ไม่รู้
Excel กับพี่มาวินนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าการเซอร์ไพรส์วันเกิดครั้งนี้ของเราจะรุ่งหรือจะร่วง <laughs> เราจะเซอร์ไพรส์สำเร็จหรือเปล่า
เฮ้
เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะเราก็เช็คอินแล้วก็เข้ามาในห้องพักของเราแล้วนะคะ ตอนนี้น้องแก้วกำลังวิ่งเล่นอยู่ในห้องสนุกเลย ก็เดี๋ยวคุณแม่พาไปดูห้องคร่าวๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเซอร์ไพรส์ที่เราเตรียมไว้ให้ Excel กับมาวินจะเป็นยังไงบ้าง
ใครโชว์ทานเพิร์เนี่ยฮะ
อ่ะ
โชว์แพมเพิร์ส
อันนี้นะคะคือห้องของเราอะค่ะก็คือเป็นห้อง
ไม่เอา
Double Bed นะคะอ๋อขอโทษค่ะ เป็นห้อง
อี
King Bed นะคะ ข้อดีของ Novotel นะคะก็คือทุกห้องนะคะจะเห็นทะเล
ติดตูดหมดยัง เมื่อกี้ตูดยังติดไม่หมดเลยติดใหม่ดิตูดอ่ะ
อันนี้นะคะก็ทริปนี้ที่เรามานะคะ ก็แบบ
ตูดไง
ตามฐานะเลยค่ะ เรา
โน
มาพักห้องเริ่มต้นนะคะ
โอ้ยมีคนมาแล้ว
ตอนนี้ก็เริ่มรกนิดนึงอ่ะอันนี้ก็เป็น
ใส่ดีๆใส่กางเกงดี
เตียง King Bed ของเรานะคะ
ใส่กางเกงดี
นี่น้องเกลอยู่ตรงนี้ อ่า ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ห้องไม่ใหญ่มากนะคะ ห้องไม่ใหญ่มากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ไม่มีอ่างอาบน้ำนะคะ แล้วก็เป็น shower
บอกว่าโยโยโย
<laughs> และนี่นะคะ ห้องของเราอะค่ะก็คือ
เอ้าใครอ่ะ
เรา เราห้อง connect ติดกับป้าแอนพอดีเลย อันนี้นะคะเป็นห้อง double bed ค่ะ และอันนี้ค่ะคือเซอร์ไพรส์ที่เราเตรียมไว้ให้ อ้าว ลูกโป่งหลุด น้องแก้วไปเปิดประตูหน่อยซิใครมา ลูกโป่งหลุดค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียม happy birthday กันนะคะ
เย้เย้เย้
เอ็กเซลเปิดห้องหนูเร็ว
อะไร
เปิดสิ
เอ็กเซลไปเปิดสิอ่ะเกียวพา
อะไรอ่ะ
เกียวพาเปิดสิ มาวินมาเร็ว
ก๊อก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 
ก๊อกก๊อกก๊อก
อะไรเหรอ
ก๊อกก๊อกก๊อก
เธอมีมือถือไหม
มือถือเธอ
ตอนนี้นะคะเราจะมาเซอร์ไพรส์กันแล้วนะคะ ดูซิจะสำเร็จหรือเปล่า จ้าเอห้องมืดมากแต่เราก็ไม่มีเทียนด้วย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่ะสุขสันต์วันเกิดย้อนหลังให้พี่มาวินล่วงหน้าให้อ่า
ของหนูเปล่า
ล่วงหน้าให้น้อง
แกล้งเป่าเร็วแกล้งเป่าเอ้า
อ้าว เขินอยู่ล่วงหน้าให้น้องเอ็กเซลนะคะ แล้วก็ล่วงหน้าให้พี่เกลให้น้องเกลด้วยนะคะ
น้องเกลให้
เดี๋ยว
ให้เพื่อน
อันนี้นะคะ อันนี้เค้กนี่เกลเลือกมาจากกรุงเทพเลยนะคะ และไม่มีเทียนค่ะ เด็กก็เลยงงนะคะว่าไม่รู้จะเป่ายังไง เอ็กเซลดูนู่น
น้องเกลให้เอ็กเซลไหมลูก
เ
ฮะเอาถือเอาถือให้เพื่อนดู
ถือให้เพื่อนเร็วอ่า
เร็วๆสิ
อ่ะเถอะอ่ะเร็วอ่ะ Happy birthday กันแล้ว
สามารถปล่อยได้ไหมคะ
เพื่อนเสียใจ
เร็วอ่ะน้องเกลจะให้ให้เค้กเพื่อนละอ่ะ
อ่ะ คือว่า
ไม่มีเทียนมาเลยไม่สวยเนาะ
ค่ะรับค่ะรับค่ะโอ้
อ๋อให้พี่มาวินด้วย
ระวังระวังลูก
อาหาร
ให้พี่วินด้วยให้พี่วินด้วย
อ่ะถ่ายรูปสวยๆก่อนอ่ะ
อ่ะถ่ายรูปสวยๆ
ก่อนนะคะน้องน้องหันสวยๆหน่อย
ขอให้มาวินกับน้องเอ็กเซลเป็นเด็กดีของพ่อกับแม่นะคะ มีความสุขมากๆนะลูกนะทั้งสองคนเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
รู้ไหมเนี่ย เห็นตั้งแต่ในท้องเลยเนี่ย จนเนี่ยสี่ขวบแล้ว
ข้าวมันเดี๋ยวได้กินนะลูก
อ้าวลูกโป่งหลุด และนู่นเห็นไหมเอ็กเซลเห็นไหมลูกโป่งก็ร่วงไปทีละใบสองใบ
เมื่อกี้ก็ติดแล้ว
ว้าวไหมว้าว
ว้าวไว้ว้าวหน่อยสิป้าบอมอุตส่าห์จัดให้นะ
ขอบคุณนะคะทุกคน
นี่ น้องเกลมีของขวัญให้ Excel ด้วยใช่ป่ะ แล้วก็มีของขวัญให้พี่วินด้วยใช่ไหมคะ อ่าเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราให้ของขวัญกันนะคะ
เอาของขวัญมาเร็ว
คนอ๋อเดี๋ยวคนนี้ไม่ใช่รูปปั้นนะคะ เพราะว่าตั้งแต่นั่งอยู่ยังไม่ได้พูด เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ใช่ prop นะคะ
เขาเขาเขามอบของขวัญกันอยู่ ขอบคุณค่ะ เอาไหมคะ
อ่าเอาไหมคะ นี่ของขวัญวันเกิดล่วงหน้าให้เกล
โอ้
อะไรเลย
แอนนา
สวยมาก
อันนี้ของเกล
ใส่พร้อมกันเลยนะสามคนเหมือนกัน
เดี๋ยวดูเกล
เนี่ยเนี่ยมันต้องใส่คู่กับอันนี้อ่ะ
ทุกคนเลยค่ะ
อุ้ยตายแล้ว
สวยมากอ่ะ มีหรือยังของมันต้องมี
มี
ของมันต้องมีนะลูก
นะคะเนี่ยมันคู่กันเลย
ชอบไหมคะเนี่ย Excel ให้ของขวัญวันเกิดของเกล
เอาเซลเอามาให้เพื่อนก่อนสิลูก
แล้ว ขอบคุณค่ะ
มี moment ผู้ใหญ่ด้วยนะคะ อันนี้ก็ของขวัญวันเกิดย้อนหลังไปประมาณห้าเดือนได้
ไม่ลองไม่ดำจำนำไม่ได้นะจ๊ะ
ค่ะ
นะคะไม่มีลูก
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะใส่ใส่เหมือนกันเลยนะคะสามคนนะคะ
โอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรา หลบความวุ่นวายไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรา แล้วเดี๋ยวเราลงไปเล่นคิดคลับข้างล่างกันแล้วเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง
เขาไม่กล้าเข็นขึ้นมาเลยอ่ะ
ตะกี้แอบไปเห็นมามีโรงหนังด้วย
จะบอกว่าใครหิวว่าห้องป้าแอนมีนะ
โอเคค่ะ เพื่อนๆตอนนี้นะคะน้องเกียวก็ เนี่ยค่ะ มาเล่นคิดคลับ แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นบ้านลมนะคะ ที่น้องเกลเขาจ้องที่จะแบบมาเล่นตั้งแต่เช็คอินเข้ามาเลย เดี๋ยวเราไปดูซิว่าเด็กๆจะสนุกไหม ไหนดูซิอ้าปีนไปแล้ว โอ้โห ชอบไหมคะ
เซลหุบแขนเซลหุบแขนลูก
นี่นะคะ ข้อดีของ Novotel นะคะ ก็คือ ของเล่นเด็กเขาเยอะจริงๆ ของเล่นเด็กเยอะมากๆ
เดี๋ยวให้พี่เข้าไปก่อนทำยังไงทำมือไง
กอดอกด้วยลูก กอดอก ไหนน้องแก้วทำยังไงคะ น้องแก้วทำให้เอ็กเซลดู เออ ถูกต้อง เก่งมาก ตอนนี้ปาร์ตี้โฟมกำลังมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นปาร์ตี้โฟมกันค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนะไหนน้องแก้วจะทำอะไรลูก โอเคไหนทำสิคะ อ่ะบุ๋มบุ๋ม กระดึกกระดึกกระดึก ไหนจับนานๆสิลูก ดูดูกระดึกกระดึกโอ้โห
อ่าขออนุญาตทางลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราจะ
เก่ง Are you ready?
แย่
ให้แม่รับไหม
ไม่
โอเคหนึ่งสองสาม เก่งมากลูกโอ้โหทริปนี้น้องแก้วกล้าขึ้นเยอะเลย หนึ่งสองสาม นี่นะคะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศของการเล่นหาดทรายของเด็กๆนะคะผู้ปกครองก็เนี่ยแหละค่ะ พ่อแม่นะคะมาตามเก็บรูปลูกนะคะเพราะว่า เป็นช่วงวัยเดียวใช่ไหมนะช่วงระยะเวลาสั้นๆ ทอฝันเล่นอะไรลูก
โก
ฮะ
โก
เล่นอะไรคะ สนุกไหม
ถ้าหนูเกี่ยวความ
คะ
หนูเกี่ยวความ
อ่าฮะ
ตัวเท่ากันเลย
<laughs> สนุกไหมลูก <laughs> อันนี้นะคะก็จะเป็นหาดทรายของหาดโนโวเทลนะคะก็พอดีว่า เอ่อทะเลของเขาอะค่ะก็คือมันจะน้ำขึ้นสูงนิดนึงเนาะก็เป็นหาดทรายที่เล่นไม่ได้จริงๆแล้วอาจจะเล่นได้บางช่วงเวลานะแต่ว่า เวลาที่เรามามันเล่นไม่ได้ไงก็ไม่เป็นไรนะคะมาพักผ่อนก็อย่างน้อยได้เห็นทะเลก็รู้สึก รีแลกซ์ได้ประมาณนึงอยู่แล้วก็ อันนี้เป็นทริปครอบครัวนะคะก็ ให้เด็กๆเขามาเจอกันนะคะมาเล่นด้วยกัน เด็กๆเรากำลังจะไปไหนกันคะ
ไปกินข้าว
ไปกินข้าวหรอหิวกันหรือยังคะ
หิวแล้ว
หิวแล้วแล้วกินข้าวเสร็จเราจะไปไหนต่อ
ไปเล่นกินค่ะ
ไปเล่นคิดคลับหรอหูนี่ตั้งหน้าตั้งตารอกันเลยใช่ไหมคะ
จ้า
<laughs> โอเคเดี๋ยวเรากินข้าวแล้วเราไปเล่นคิดคลับกันนะคะเมื่อเมื่อวานนี้ป้าก้อยเห็นด้วยแหละว่ามีโรงหนังเดี๋ยวเราไปดูโรงหนังกันไหมแล้วก็มีบ้านบอลด้วยนะคะ
แต่แกไม่ชอบลงหนัง
น้องเกลไม่ชอบโรงหนังหรอ
แต่ แกชอบดูเอลซ่ากับเปปป้าพิก
อ๋ออยากดูเอลซ่ากับเปปป้าพิกแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเอ็กเซลยังไม่เห็นโรงหนังเลยใช่ไหมโอเคเดี๋ยวพาเอ็กเซลไปดูก่อน ไป นี้นะคะเราก็มาถึงห้องอาหารเช้าแล้วพอดีแขกเยอะนะคะเราก็จะแบบไม่ไปเจาะถ่ายทุกรายอาหารเนอะเกรงใจเขาแต่ว่าตะกี้ที่คุณแม่เห็นนะคะเดี๋ยวจะพามาให้ดูลายหนึ่งที่ค่อนข้างโอเคเลยนี่ค่ะ ขนมจีนนี่แต่ตอนนี้ลูกชิ้นหมดแล้วใช่ไหม ลูกชิ้นหมดแล้วจ้า <laughs> ไม่เป็นไรนะก็ให้เป็นดูเป็น guideline นะคะแล้วก็ น้ำพริกกะปินะคะก็ปกติจะไม่ค่อยเห็นลายอาหารพวกนี้ในที่อื่นนะคะก็อันนี้ถ่ายมาให้ดูจะได้เป็นไอเดียว่าแบบเอ้ยที่นี่เขาก็มีแบบนี้อะไรเงี้ยนอกจากลายอาหาร ทั่วๆไปก็สำหรับใครที่แบบชอบทานอาหารไทยอะค่ะก็ได้อยู่นะ อ่า อันนี้นะคะก็จะเป็นลายอาหารไทย สารพัดแกงนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรวมนะคะ ของห้องอาหารเช้าของเขานะคะ ห้องใหญ่ค่ะ แต่ว่าวันนี้แขกเยอะนะคะ ก็พนักงานน้อยไปนิดนึงก็โอเคอยู่ ไปแล้วเดี๋ยวเรา ไปดู Kids Club กันค่ะ อ่ะ อ่ะ เรากำลังจะไปไหนกัน ไปโรงหนังแล้วจำได้ไหมว่าโรงหนังอยู่ตรงไหน
ไม่รู้
อ่ะไม่รู้อ่ะแม่ก้อยพาไปเร็ว ไปค่ะเด็กๆมานี่มานี่มานี่ นี่นะคะ ข้อดีของที่นี่นะคะก็คือมีโรงหนังด้วยที่ที่อื่นไม่มี เดี๋ยวจะพาไปดูนะว่าเป็นยังไง มาเร็ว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 อ่ะเด็กวิ่งมาไปแล้วนี่ไง นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อตารางเวลาของเขาวันนี้มีเรื่องอะไรอ่ะ Secret of Pet นี่ใช่มี Adventure ด้วยมี Internship ไปเดี๋ยวเราเปิดประตูเข้าไปข้างในสิคะว่าเป็นยังไงแทนแทนแทน นี่ไงตอนนี้ เสียมา
มันน่าตื่นเต้นจังเลยเอาเนี่ย
พี่แบบเคยเจอแบบนี้ว่ะ
นี่แต่ว่าตอนนี้ ยังไม่เปิดนะ เพราะว่าเพิ่งสิบโมง
แม่ แม่
ค่ะ
เอลซ่าแม่โอลาฟ
ใช่ ฮะ
มีโอลาฟด้วย
ใช
มี่เอลซ่ามีอานะ
ใช่ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นโรงหนังของ Novotel นะคะ ที่คือเท่าที่ไปมาต้องบอกว่าที่นี่ ได้คะแนนตรงนี้จริงๆเลย มีโรงหนังให้เด็กๆดูด้วยนะ ฮะ สิบเอ็ดโมง ใช่ เขาก็จะมีตารางไว้ให้นะคะว่าในวันนี้จะมีเรื่องอะไรบ้าง อ่าชอบเลยใช่ไหม เสียดายนะคะ ฝากไปถึงโรงแรมนะคะ เด็กผู้หญิงนะคะ สายเจ้าค่ะ ต้องมีเจ้าหญิงเอลซ่าแอนนานะการ์ตูนของวอลต์ดิสนีย์ คือรู้สึกว่าการ์ตูนจะเอาใจผู้ชายไปนิดนึงนะของมาเวล แต่โดยรวมแล้วดีเลยอ่าไม่รู้ว่าขายเด็กหรือขายผู้ใหญ่นะคะ อันนี้ <laughs> ตอนนี้นะคะยังไม่ถึงเวลานะคะ ก็เขาก็ยังไม่เปิด แต่ว่าเดี๋ยวถึงเวลาเขาก็จะเปิดเพราะเมื่อวานตอนบ่ายนี้เข้ามาดูแล้วคร่าวๆรอบหนึ่ง ใช่ น่ารักไหมคะ ชอบไหมลูก
ชอบ
ชอบเลยใช่ไหมโห เพื่อนๆตอนนี้นะคะน้องเกลเขาก็อยู่ที่คิดคลับแล้วนะคะ กำลังสนุกกับบ้านบอลใหญ่เลย นี่ โอ้โห
ไม่รู้ว่าหายไปไหน
ฮะ
ไม่มี
หรอ ตอนนี้เขากำลังตามหาเพื่อนเขาอยู่ เพื่อนเขาออกไป เพื่อนออกไปเล่นข้างนอกแล้วนู่นไง นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคิดคลับของเด็กๆนะคะ นี่ อันนี้จะเป็น บ้านบอล นะคะ โอ้โห อันนี้ใหญ่จริงๆเลย ใหญ่กว่าทุกที่ที่เคยไปมาเลย ก็ ใช้ได้เลยนะ
ของเด็กโตแน่เลย
นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เอาล่ะค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะก็คุณแม่ก้อย น้องเกลและเอ็กเซล กำลังจะ check out ออกจากโรงแรมกันแล้วนะคะ วันนี้สนุกไหมลูกสองวันหนึ่งคืนกับ Novotel หัวหินสนุกไหมคะ
สนุ
สนุกเกลสนุกไหมลูก
ก
อยากมาอีกไหมคะ อยากมานะคะก็
แล้ว Excel อ่ะ
เอ็กเซลอยากมาไหมอยากมา ก็โดยรวมนะคะ โรงแรมนี้นะคะ เราต้องให้ activity ของเด็กจริงๆ ก็คือเหมาะกับเด็กมากๆจริงๆนะคะ เพราะว่า activity เขาเยอะ แต่ว่าคือเนื่องจากว่า
แม่ขา
วันที่เรามาค่ะ service เขาอาจจะแบบจ้า
เมื่อไหร่วันไหนจะได้เอ็กเซลอีก
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรานัดเจอกันแต่ว่าเนื่องจากว่าวันที่เรามาค่ะ แขกเยอะมากนะคะ การ service ของเขาก็อาจจะแบบ drop ลงไปนิดนึง เพราะว่าอย่างเอ่อรายอาหารเมื่อเช้าค่ะ ก็คืออาหารหมดค่อนข้างเร็วนะคะ แล้วก็เติมช้าหรือว่าเก็บโต๊ะไม่ทัน แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะ เราอาจจะมา หลังโควิด อาจจะเกิดวิกฤตอะไรก็ตามเราไม่ทราบนะคะ แต่ว่าก็ฝากไปถึงผู้บริหารโรงแรมเนอะเผื่อที่จะแบบว่าเออมีการปรับปรุงในส่วนของตรงนี้นะคะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ย activity ของเด็กนะคะ ดีมากจริงๆนะคะ ก็เด็กๆชอบกันมากนะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะเจอกันใหม่ที่ไหน เดี๋ยวเราติดตามชมกันนะคะ วันนี้นะคะเรากับ อ้าวสองสาวเจ้าหญิง bye bye เพื่อนๆหน่อยสิคะ bye bye นะตอน bye bye สวัสดี
เราเราไปรถเดียวกันไหม
ฮะ
ไปรถเดียวกันป่ะ
ไม่ได้ไปรถเดียวกันค่ะ เดี๋ยวไปเจอกัน
ไปเจอกันที่ไหนอ่ะ
ฮะ ไปเจอกันข้างนอก